ตกพูดเด้อกินปีใหม่ปีใหม่
ทำมันนั่น
เอ้ยดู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  ปั่นพูดปั่นพูดเป็นวิธีอีสานเนาะ นี่แหละกินแซ่บๆพูดเยอะครับสิบหกพูด
เสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้คือขี่เนาะของดีๆเอาขี้มาใส่เนาะ
เออ
เออใส่ขี้ลงไปแล้ว
ผมตาย
เอ้ยขี้ขี้ขี้
ของดีๆเอาขี้มาใส่ใส่ใครใส่วะ
กระสร้างของแซ่บของแซ่บของแซ่บ
ของแซ่บอีสานเด้อของแซ่บอีสานนี่เด้อ นี่แหละของแซ่บอีสาน
คนตายบ่เรื่อง
มาครับ
ว่าเฮ็ดหยังอยู่นี่ มั่มย่ำกินกับมาไก่หมูไก่ไก่หมูนี่แม่
อืม ฮะ อืม อืม สวยงามมากเลยลูก สาวจูตับเนาะ
ยังไง
เอ้า
เฮ้ยโอเคเองไหนพี่บอกวันนึงเนาะ
เขียววันยังดีเลย
พูดใจเนี่ยแต่ว่าเสียดนะครับโดนอะ เสียดโดน
จูตับจูตับ อืม แซ่บบ่ผัดไทยดิ แซ่บเลยเหรอ
หวานเจี๊ยบที่นึงครับ
เจ้ามา
ได้ล้านวิวเลยเล่ไทยพอ
อันนี้สิบล้านวิวคุณ
แจ็คสอดแตกเลย
สิบล้านวิวเลยนี่
คนสวยไทยเนาะมันก็ได้ล้าน โอ้ แล่นลิ้นออกมาเหรอ เออจังซั่นน่ะเจ้านายเฮ็ดนี่สิ จังสวย
นี่อยู่นี่นี่
แล่นลิ้นออกมาจะเอาว่างจะค่อยเอาของ
แซ่บปะ เพียวอันแซ่บจ้ะ
แล่นลิ้นออกมา
ถือใจ
นี่มันหน่อยเอาไปตื้มแล้วล่ะ
แล่นลิ้นออกมาให้มันข้างลิ้นจังค่อยหุบเขา
อ๋อ
มันตอนใหญ่
มันมีลีลา
<laughs>
เขาเขาจึงเบิ่งเออแล่นลิ้นออกมาเหรอโอ้ยผัดเอาเขาไปไหน
อืม
แล่นลิ้นออกมาออกมาค่อยเกาะเขาไป
ตัวนี้บัตไม่
ของแซ่บด้วยหันแย่งกัน
กินกับพญาเตาได้นะ
เนี่ย
อืม
ดันบ่
มันละซิมเพียนี่
เอาไป
อืมหอมบะยังอ่ะ เพีย ยำไปนี่ แซ่บ หม่ำงัว
มาแล้ว มาอย่างมาแล้วของเนี่ย
ไม่ต้องไปเฮ็ดหม่ำนะ ยำกินด้วย
แต่จะเล็งอันเลี้ยงเราก็พอแล้วโอ้ยอีบอยอันนี้อันนี้ คันแท้มันได้ดิ คันแท้มันได้ดิแซ่บ
แม่น
อ่ะ
บ่มีกับยำได้ก็
ได้
ปั่นพูดปั่นพูดปั่นพูด นึก
กูเป่าคุยมาไทยเอาบักแต่มาไทยปีนั่นแจ็คพอตแตก
อ๋อ ดูครับเออ
อืม
อือหือ ลูกสาวจุเนื้อฮะ
มันคือเป็นสีขาวอ่ะ
โอ้ยมันแซ่บตัวหัน
มันคือหยัง
มองไหนกินรวดครับแซ่บเพื่อเขา
ผัก
อืม อือหือ เอา จักพ่อบานยังเนาะหมองแซ่บเนาะ แสดงว่ากินดูของแท้เนาะ อืม อืม แซ่บ
เอาเลยบ่
อืม
ตัวเลย
จำไม่ได้แก้วเลย โอ้ย
ไผ่ร้านไผ่
นี่
ส่วนมัน
เอาเอา
แมน
ขึ้นหน่อย
ตับย้อนเจ้าคำเดียวเลยนะ
ตัวน้อยเออ
อ่ะตับย้อนตับย้อนตับย้อน
ตับย้อน
ไอ้ไทโซ่ก็น่ะไปเล่นนะ
คุณน่ะป้า
ขึ้นย้อนหน่อย
ย้อนหน่อยกินคำเดียวเลยนะ
ย้อนหน่อยคำเดียวเลย
คุณให้นางเอกเขาพูดนะเจ้าอย่าไปกินนะ
เอาปล่อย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 
ของแซ่บนะ
ปล่อยเลย
ไอ้ไก่อีละ
ใส่เลยล่ะใส่เลย หมดแล้ว
โซ่ก่อนโซ่ก่อนโซ่ก่อนนะ เออ
โอ้ย
โอ้ย
ไผ่ร้านไผ่
นี่
นี่สิได้
ตับย้อน
มาดาวเจ้า
หามค่ายเด้อ
เจ้าบ่ได้ง่ายๆ
ค่ายบ่ได้แล้วของแซ่บด้วยนะ
แซ่
บปะ
โคตรเค็ม
ปากบ่ดี
เข้มบ่เพิ่นเพิ่นใส่น้ำปลาหลายตัน เข้มกับแซ่บเนาะหอมปะ โอ้สดๆปะเนี่ยหาได้กินได้ยากแล้วนี่
ซุปมันปั้นจังเลยเด้อนั่นปั้นนึกกันอะไร
โอ้ยผู้ใดเอาตับไปทางไหนเนาะเดี๋ยวน้ำหาตับก็ได้บ่ นี่นี่
วันนี้ไปซิมจะครับในเด้อเดี๋ยว
เอาสดๆได้บ่
สดเลย
จำไม่ได้แก้วเลย โอ้ยเสียของเนาะ
คัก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  สุดยอดเลย เยี่ยม
หาเนี่ยวัดนะ
ที่หนึ่ง
เยี่ยมก็ไป เข่าได้ไหมที่นี่
คนต่อมาจริง
ไปปั่นส่วนส่วน
ฮะ
ไหนบ่สิบสองบ่
สิบหก
สิบหก
ไปไปเอาไป
สิบหกเห็นพ่อได้สิบหก
เอา
เดี๋ยวสิบ
คนละครึ่งเนาะ
ฮะไม่ลูกสาวถ่ายอยู่ หันสามหันสามหันสาม
เป็นสิบหกบ่
หันสาม
เอาเลย
นั่นแล้ว
คู่บอก ที่เด็กไม่เด็ก
เขาก็บอกของผมในวันมันไหวบ่นี่
พูดไม่ใช่เพียงนะ
เอาไอ้ย้
บ่ของผมในวัน บ่เนื้อเฮาตากแดดบ่เพิ่นกินเด้
ำย้ำตะกอนของแสบห้อง จังไปเฮ็ดเวียกทางอื่น
เอาเลยบ่ เอาตากแดดเลยบ่
อำลำบ่ อืม
เอาตากแดดเลยบ่เนื้อ
เออใหญ่เลย
หวานครับ
เอาอีกว่ะเบิ่นอีกเลยเดียว เอา มาได้กินตับสวัสดีปีใหม่
มันหยั่งจะค้ำกันนะ
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปบริการ
เดี๋ยว มาใส่เอา
ลาดวิวได้ลาดวิวได้กินที่แล้ว แต่ปะ
อร่อย
อร่อย เดี๋ยวมึงนั่งอีกเฮ้า
เจ้าไม่เจ้าไม่บ่มีนะ
เข้มเข้มเข้ม เวลา โซลินด้วย เดี๋ยวเนาะ หมง
เข้มอยู่
ยังเข้มอยู่ป่ะยังมาพูดแก้วเห็ดแก้วเข้มมึงมาแซ่บพวกเรา
ทาบีทาบีทาเพียกกัน
น้ำเปียน้ำเปียใส่
ขันมาขาสิเจ้าภาพร่วมกันเบิดละ
ไปก่อนไปก่อน
เฮ็ดเฮ็ด โซ่กล้องนี่นี่
สองเทื่อเรื่องไม่เฮ็ดไม่
เยี่ยมเยี่ยม
เอาอีก
เอาเอา
เขาเรียก
ไปเอาไป
ตัวนี้เลยนั่นบ่
เอา
นี่หยัง
นี่ช่วย
ท่านผู้ชมผู้ใดบ่เคยเห็นวิถีอีสานเนาะเขาจะกินแบบนี้เด้อ
นี่เด้ใส่ตัวแทนบัก
แล้วก็วางสันเนาะ
อ้าวอ้าวโอ้
บ้าตัวเดี๋ยว
ตับบ่
เกียกๆกันหน่อยก็ตับตับตับ
มันเข้มได้แก้วนี่
เข้มบ่เข้มบ่
เข้มมาหรือพอดี
เข้มหนักจังหน่อย เอาผมมาใส่สิมันมันเป็นลงตัวอยู่ครับ
เดี๋ยวใส่กำลังมาเดี๋ยวใส่กำลังมา
ใส่เดี๋ยวใส่โอ้สุดยอดยอด เยี่ยม
ลมอีก
อ่ะอันนี้
บักบุกบักบุก
หมักบกลูกหนู บกหมกบกแซ่บๆว้ายไงตัวแห้งแซ่บหวานจ่วย
คือไง
เอาตกแล้วบัด
ของอร่อย
ผู้อื่นบ่เป็นสร้าง
เอามาพี่กันนะ
หวานมันเลย
เรามากินเนี่ย
เอาเลียด เอาเลียดก่อน
สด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  ปั๊บ ลงถ้วยเลยลงถ้วยเลย
ตามกันตอนนี้เฮ็ด
อ่า
มันสิบ่แล้วง่ายเด้อใจมันคำเด้อ
มาเว้ยเสียงหยำไหม คักเลย
มัน
หอมมันเบิดอย่างแซ่บๆได้ปะ
อืม
ฮะ หมักบกหมักบก ลูกหนูมัน
เจ้าค่อยๆแซ่บเป็นน้ำกล้อง
ของแซ่บ
ค่อยๆเองเห็น จืดเป็นอย่างนี้เป็นตอนไปตอนมันอยู่
มัน ปาดแล้วย่ำเลย เสือร้องไห้เสือร้องไห้เอออ่ะ
ไปเมียปาด
หมักเผาหมักเผาหรือว่าเสือร้องไห้ด้วยเนี่ยเสือร้องไห้
หาลงลึก
โอ้สวยงาม
ให้แบบนี้
อืม
ๆดีกว่าครึ่ง
ยำกว่าเนอะทางนี้
ขางวดก่อนได้สำเราได้ติ
นี่คอยกินก้อนหมูงวดตัวนี้
ข่อยสิล้อมหลังบ้านนี่หรือว่ามีเงินซื้อตะไคร้สิล้อม
ที่หนึ่งบ่
หอมมัน
มาครับ เสือร้องไห้
เสือร้องไห้เสือร้องไห้เดี๋ยวค่อยๆนะโอ้
ขาหมูตัวนึงว่า
อืม
เอามาจากหย่ำเลยนะ
ว้า
ถ้ากูเถ่าขั้นใดวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้ผู้ปาดกินก่อนเนาะ
ทำเราเลยที่
โอ้เอาเลยวะ
เราก็พูด
ว้ายนี่แหละเสือร้องไห้
เรื่องบาง
สีฟ้าวยำไปใส่แล้ว เอาจะครับโน่นโซ่จะครับแน่น่ะ
เจียวเอาถิ่มบ่
ปัด
อันเจียวอยู่หัน
เตยเตยแก้วมากเตย
เจียวมันบ่ถิ่มสม
เอา
ออกมาเถอะ
เสือร้องไห้เสือร้องไห้เออ อำลำ
ปัดให้ซุ่มผู้เฒ่า
บ่เมืองหัวในเพจไอ้ไม่เขากินแซ่บแท้
โอ้
ไอ้เมืองในเด้อเอา เนี่ยเสือร้องไห้ เสือก็ได้มะพร้าวก็ได้แล้วแต่คนอื่น
ไม่ไม่เดี๋ยวมาจับขาเด้อนี่ก็แล้วเด้อ
มามาเสือร้องไห้เสือร้องไห้ ตรงนี้เด้อเสือร้องไห้นะ
อะไรแล้วมึงกูจับ
เอาข่าวพี่มาเอาข่าวพี่ก่อน ที่ว่าข่าว
บ่ไปเลย
ปาดแล้วย่ำเลย เสียงย่ำวะสุดยอดปะ
ลายนะ
มองเนี่ยมองแซ่บ อ๋อยำยำเสือร้องไห้ โอ้ยโมมไปเนาะ แซ่บปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยถือเครื่องเหรอ
คักเนาะ
อืม
สดเลือดมือนี้สดเลือด
โว้ยน้องมึงก็ได้เฮ้ย
นั่นแหละ
โซโล่พี่เดน้ำบ่อาบโอชิวะอีกแล้วเนาะ
เอา
โอ้ย
เที่ยวเดียว หวานปะ
บ่ฮะ บ่เคยได้กินเรียนเนาะโดนจ้ะ
โดนแล้วสิเกลือ
ก้อยบ่
ก้อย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 เลือดก้อยเลือด
เตรียมของ
อันนี้ใส่เกลือแล้วใส่ชูรสลงไปก่อน ปรุงน้ำมันได้เพื่อเอารส
ร้อยเลือด
ร้อยเลือดอันนี้คือร้อยเลือดของแท้ปรุง
ที่สุดของก้อย
ปรุงน้ำมันได้เพื่อเอารสนะ ไม่ได้กิน
ปูสุดยอด
ชิมมาชิมมา
เซียมเซียม พี่ก็ขวก็บ่ลงจังเซียม จังแล้วเลย จบไป
จบเนาะ
นะ กลาง
พริก ข้าวคั่ว
ๆอืมสวยผักลง
ผักลงไป
ผักลงทุกอย่าง หอมตะไคร้พูดเยอะหนึ่งพันไปว่า เอฟซีป่ะ พูดเยอะนะหนึ่งพัน
มาร้อยเลือดของแท้เด้อ
คนเลยดี ขาดน้ำปลานิดนึง ดูเลย
ใส่ใส่อะไรเด้ ใส่เกลือเด้
พอดีวะล่ะ
ชิมเบิ้ง กล่องชิม อืมจิ้มกับชิมแน่
อืม
อะไรยัง
พอดีเอาลง แล้วเลือดต้องแบบนี้ครับ เนื้อเล็กๆห้ามหลายเนี่ยขาดสาทิมเลยหลาย นี่จังเอิญร้อยลอยของแท้
รอยเลือดของแท้เนาะเด้อ
ขมพอดีแล้ว มีขมมาใส่อีกขันมีอีกวะ
อืม เฮ้ย อืม
ยังไง
ครับ
มีลูกโดดกินลูกโดดด้วย สุดยอดเอ้าเทียบป่ะเนี่ย
เฮ้ยละ
เออเหมือนเริ่มจากยกขึ้นนี่แหละ ลีลาลีลา
สดเลือดมื้อนี้สดเลือด อีกคำอีกคำ
เพื่อนแซ่บเป็น